ทุกคนก็คือเราจะมาบอกว่าเราผ่าน chapter สิบสองแล้วแค่นี้คือแต่เรายังไม่ผ่านไม่หมดนะ เหลืออีกกี่ฉากจบเนี่ยแหละ ฉากจบเยอะก็พอดี แต่โอกาสสุ่มนี่คือน้อยมาก แต่พิกกี้มีกี่ฉากจบ ก็ผมได้ฉากจบของไฮกี้ที่ไฮกี้ไม่โดนตึกทับนะ เอ้ยไม่ใช่ตึกทับ เอ่อ มีไท มีสอง ending ที่เป็นของไฮกี้แล้วก็อีกสอง ending เป็นของวิโนแล้วก็ ending ของโทนี่ มีสี่ ending ก็คือ ending อีกอันก็คืออันมี ending อันนึงที่ก็คือ มันจะต่อจากฉากจบของเอ่อ ฉากจบฉากจบของ chapter ที่สิบเอ็ด ที่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นฉากจบที่ไม่มี มันมีก็คือ โทนี่ไม่โทนี่ไม่บอกความจริงกับเราแต่เขาบอกกันนะ แต่มันมีสองฉากจบจริง แต่มันคงมีสองฉากจบแต่มันไม่มี achievement เฉย ตรงนั้นอะ แล้วจากนั้นวิโรก็ทำการนั่นคืออ่า ให้ไม่ให้ยาเพราะว่าล้างเอาไว้ล้างแค้นกับกับโทนี่ มาให้ดองกี้นั่นแหละ ซึ่งอันนี้เป็นฉากจบที่โอกาส เขาอยากได้ฉากจบที่มันก็คือวิโน่ไม่ไม่ได้เอายาให้ ก็คือวิโน่เอายาไปแล้วก็หนีจากไปเลย ส่วนอันนี้จะ ถ้าเราชนะเราได้ ending อันนี้เราก็จะ แล้วก็ ก็ปฏิติต่อเรื่องราวซึ่งมันก็คือฉากจบในที่สุดเลย ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบเออ มันมีโอกาสที่จะแบบคือมัน คือมิโตะอาจจะทำไม่ทำ book สามแล้วก็ได้ เพราะว่าเป็นงั้นแต่มันยังเหลืออีกอย่างนึงที่มันคาใจผู้เล่นมากก็คือ วิลเลียมหายไปไหน อ่า ผมเชื่อว่าวิลเลียมน่าจะอยู่กับ อยู่กับใครบางคนนั่นแหละ แต่เห็นมิโตะบอกว่าจะมีตัวละครอีกตัวละครนึงมาตั้งแต่ chapter ตั้ง ตั้งแต่ chapter หนึ่ง book two ละ แล้วหนึ่ง book two เอ้ย นะ book two chapter หนึ่งอะคือ คือมันจะมีตัวละครอีกตัวละครนึงที่เห็นมีตัวเขาบอกว่าจะเอามาแต่ฉันไม่เอามา ก็คือมันมีชื่อว่าลีโอทุกคน ซึ่งเราสังเกตชื่อนี้ได้จากใน chapter สิบเอ็ดโดยตรง chapter สิบเอ็ดของผู้พูดโดยตรง โอเคซึ่งมีโอกาสได้คืออันเนี้ยโอกาสสูง อ่าโอกาสได้น้อยอันนี้ก็โอกาสได้น้อย อันนี้ผมได้ฉากจบอะไร อ่ะ โอเค ก็คือมีฉากจบของไทกี้กับ ก็คืออะไรมีหมด ก็คือฉากจบอันนี้น่าจะเป็นฉากจบที่แบบคือได้ง่ายมากก็คือ ก็คือวินโดว์ให้ยากับโทนี่ แต่ส่วนอันส่วนอันล่างก็เป็นก็คือวินโดว์ไม่ให้เมียฮาโลนี่ อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่มั้งคน แต่อันนี้ผมได้มาลงก่อนมันมีเขียนโอกาสนะไหม มาดูก่อนนะ อันนี้ผมได้เหรอ ไอ้นี่ที่ผมได้ มันไม่มีบอกคน อ่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็น อันนี้อันนี้ก็เป็นฉากจบที่ดีมั้ง อันนี้น่าไม่มาติอันนี้น่าเป็นฉากจบที่ไม่ดีก็คือไทกี้โดน โดนกำแพงทับมาเนาะ เป็นเรื่องที่เลวร้ายสุด แต่ฉากจบที่ผมได้น่าจะ ฉากจบที่ผมได้ที่ผมได้มาเมื่อกี้ทุกคน คือมันจะเป็นฉากจบที่ว่าไทกี้ยอมทุกอย่างให้เราแล้วปรากฏว่าไทกี้ไม่มากับเราด้วยโอเค ก็คือไปทำไปไปตามทางไทกี้นั่นแหละ แล้วก็มีทฤษฎีของรัฐว่า ไทกี้ไม่ช่วยรัฐแล้วเหรอ อ่าอาจจะไม่ช่วยรัฐแล้วเพราะว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีกับไทกี้แล้ว ส่วนรัฐรัฐน่าจะยังอยู่มั้งรัฐยังอยู่แล้วแหละ เพราะเขาเรียกว่าติดเชื้อไปตั้งแต่เออ ติดเชื้อตั้งหลังจากที่ที่ไปโคโมเนียแล้วอะ แต่เขาว่ากันนะ อ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องแค่นี้คน เออผมมีแค่นี้ <laughs> บาย